ก่อนจะมีเกมตัดต่อตาย ที่ทำให้เขาเป็นตำนาน ยังมีหนึ่งเกมอำมหิตจากแค้นส่วนตัว
Hello, everyone. It's time to play a game.
SAW X ชำแหละแค้นเกมตัดตาย บิดาแห่งความโหด โทบินเบล กลับมาสวมบทเป็นฆาตกรจิ๊กซอว์จอห์นเครเมอร์ อัจฉริยะเกมมรณะ ผู้ไม่เคยฆ่าใครเพื่อความบันเทิง แต่ต้องการมอบบทเรียนให้คนบาปสิ้นศรัทธา ได้ตาสว่างรู้ซึ้งถึงคุณค่าของการมีชีวิต
A tool to reclaim your life.
จากศพปริศนาที่ไม่มีใครอยากรู้ที่มา แท้จริงแล้วกลับเป็นผู้บงการเกมมรณะ
The Jigsaw Killer.
บทสรุปที่ใครก็คาดไม่ถึงในปี สองพันสี่
Most people are so ungrateful to be alive. But not you. Not anymore.
กลายเป็นจุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์พันล้าน ที่เรื่องราววนเวียนอยู่กับวิสัยทัศน์ที่ไม่เหมือนใครของจอห์นเครเมอร์ วิศวกรโยธาผู้ไม่เคยหวังสิ่งใด นอกจากการมีครอบครัวอันแสนอบอุ่น แต่แล้วชีวิตกลับเล่นตลก เมื่อเมียรักแทงลูกจากโจรขี้ยาหนำซ้ำตัวเองยังกลายเป็นคนใกล้ตาย มีเนื้องอกในสมอง ปัญหาที่ถาโถมทำให้เขาเลือกจบชีวิตตัวเอง แต่เขากลับรอดอย่างปาฏิหาริย์
And I was determined to spend the rest of my days testing the fabric of human nature.
เหตุการณ์นี้ได้มอบมุมมองใหม่ให้เขา มุมมองที่เขาอยากแบ่งปัน ให้ทุกคนที่ไม่เห็นคุณค่าของชีวิต
Those who don't appreciate life do not deserve life.
กับการจับเหยื่อผู้โชคร้ายเข้าไปในกับดักนรก ที่ต้องแลกชีวิตใหม่ด้วยเลือดเป็นลิตร
Yes, there will be blood.
ถึงจะกลายเป็นตำนาน มีหนังมาแล้วถึง เก้า ภาค ตลอดเวลากว่า ยี่สิบ ปี
Live or die. Make your choice.
แต่ไม่เคยมีหนังภาคไหนในแฟรนไชส์ที่มอบบทบาทให้จอห์นเครเมอร์เป็นตัวเอกแม้แต่ครั้งเดียว โอเลนคูสและมาร์คเบิร์กสองผู้อำนวยการสร้างผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จมานับตั้งแต่ภาคแรก พวกเขาต่างรู้ดีว่าหนังภาคสิบสำคัญกับแฟนเดนตายแค่ไหน และพวกเขาต้องการมอบสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องมานาน แต่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงมาก่อน และนั่นก็คือ เรื่องราวบทใหม่ที่จอห์นเครเมอร์เป็นตัวเอก
John Kramer.
SAW X จะพาทุกคนย้อนกลับสู่รากเหง้าความสยอง ช่วงรอยต่อระหว่างภาคหนึ่งและสอง เมื่อจอห์นเครเมอร์ที่กำลังจะตายจากเนื้องอกในสมอง ได้พบว่ามีแพทย์กลุ่มหนึ่งในเม็กซิโก สามารถหาทางรักษาชีวิตเขาได้
She saved my life.
เขาเลยเดินทางออกไปรักษาด้วยความหวังที่จะรอด แต่แล้วเขากลับพบว่าการรักษาเป็นแค่เรื่องหลอกลวงเพื่อหวังเงิน แพทย์กลุ่มนี้เป็นเพียงแก๊งต้มตุ๋นที่ไม่รู้เลยว่าเหยื่อรายนี้วิปลาสแค่ไหน
How much time do I have?
Months, at best.
I still have a lot of work that needs to be done.
เกิดเป็นที่สุดของความแค้นที่ฆาตกรจิ๊กซอว์ต้องสะสางให้ตาสว่าง
This is not retribution. It's a reawakening.
เรื่องราวบทใหม่ที่ต่อให้คุณไม่เคยดูซอมาก่อน ก็สามารถกรี๊ดได้สุดใจ แต่ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นแฟนเดตาย นี่คือเมดเล่แห่งฝันร้าย ที่เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์พร้อมรสชาติที่คุ้นเคย กับเกมเอาชีวิตบททดสอบสุดวิปริต ที่สร้างจากมันสมองและน้ำมือของต้นฉบับ
Please don't hesitate.
ด่านทดสอบครั้งสำคัญของเควินกูเทิร์ตชายผู้รู้จักแฟรนไชส์นี้แบบเฟรมต่อเฟรม ในฐานะผู้ตัดต่อหนัง Saw ภาค หนึ่งถึงห้า ก่อนจะผันตัวมาเป็นผู้กำกับในหนังภาค หก และ เจ็ด หวนคืนสู่รากเหง้าเดิมอีกครั้ง ในฐานะผู้กำกับหนังภาค สิบ พาผู้ชมสำรวจศีลธรรมอันบิดเบี้ยว ช่วงเวลาแห่งการค้นหาตัวเอง ของฆาตกรผู้เป็นตำนาน
And we go back to what I think the audience most enjoys about John Kramer's character.
My job is to bring humanity to John Kramer.
ไม่เพียงแค่จอห์นเครเมอร์ที่กลับมา ชอนนี่สมิธยังคงกลับมารับบทเป็นอแมนด้ายังศิษย์เอกของจิ๊กซอว์อดีตสาวติดยาอนาคตดับ ที่ตาสว่างหลังรอดชีวิตจากเกมมรณะ และกลายเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ ในการทำภารกิจเบิกเนตรของจอห์นเครเมอร์
Everyone deserves a chance. You should know that more than anyone.
พร้อมเปิดตัวกับดักชุดใหม่ โหดจิตกว่าครั้งไหนๆแต่ไม่ต้องห่วงกันไป ถ้ากล้าเจ็บก็ได้หายใจต่อ
This will save your life.
ขอแนะนำ The Surgery Trap ฝันร้ายของคุณหมอจอมปลอม ต้องผ่าหัวตัวเอง เพื่อนำเนื้อเยื่อสมอง ออกมาให้ได้ตามจำนวนที่กำหนด ไม่งั้นตาย The Eye Trap เครื่องดูดลูกตา เลือกเอาเอง ระหว่างมือกับลูกตา อย่าเก็บอันไหนไว้ใช้วันหน้า
Live or die, the choice is yours.
SAW X ชำแหละแค้นเกมตัดตาย ร่วมเป็นสักขีพยาน การกลับมาของจิ๊กซอว์ ยี่สิบแปด กันยายน ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ถ้าคุณกลายเป็นเหยื่อของจิ๊กซอว์คุณจะเลือกตัดหรือตาย ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง สยองขวัญกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย